สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เนาะวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วมาช้าดีกว่าไม่มานะคะก็พอดีติดธุระหลายเรื่องนะคะรวมไปจนถึงเรื่องของการบวงสรวงเจ้าแม่กวนอิมที่วัดคลองคูนะคะก็ใช้เวลาเดินทางหลายวันเนาะก็เลยทำให้ทำให้การมาออกรายการในช้านะคะประมาณนี้เนาะโอเคค่ะก็แนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะเป็นชมรมที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ โหราศาสตร์ไทยยิปซีเจ็ดตัวลายมือโง่เฮงรวมไปจนถึงไพ่ออราเคิลนะคะก็มีหลากหลายวิชาด้วยกันถ้าใครสนใจเรียนก็ขอเชิญนะคะแล้วก็วิชายอดฮิตของเราก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะนะคะเป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับการคำนวณตัวเลขเลยนะคะคำนวณตัวเลขว่า ทำไมอาจารย์ต่ายถึงได้ให้เลขแม่นได้ทุกงวดนะคะเข้าทุกงวดเลยเนาะโดยเฉพาะเลขเด่นไม่พลาดไม่หลุดนี่นะคะประมาณนั้น ก็เป็นประมาณนี้เพราะว่ามันเป็นเลขที่เราคำนวณจากดวงดาววันที่จรมาเท่านั้นเองง่ายนิดเดียว <laughs> นะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออ่า อ่าบางท่านเนี่ยค่ะได้การทำการเอ่อเอ่อ เอ่อได้หินไปแล้วแต่สูตรหนึ่งไม่สามารถใช้ได้นะคะใช้ไม่เป็นไม่รู้ใช้ยังไงมันมีทริคของมันในการที่จะเข้าไปในส่วนของการใช้สูตรตัวนี้นะคะแต่อาจารย์ไม่สามารถมาออกรายการบอกได้นะคะก็ใช้วิจารณญาณเอานะคะประมาณนั้นแต่ว่าโดยหลักๆก็คือดูล็อกนั้นโดยหลักๆนะคะก็จะดูล็อกนั้นเนาะแต่มันมีทริคของมันพิเศษเข้าไปเนาะก็ก่อนอื่นเรามาคุยถึงเรื่องของปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ก่อนละกันนะคะปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะอ้อมีค่าเรียนของสูตรหนึ่งก็คือ สองพัน บาทนะคะอ่าเลขปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ของปีหกเจ็ดนะคะก็เหลือจำนวนน้อยแล้วเนาะใครอยากได้ก็รีบจับจอเอานะคะนะเรามาดูของงวดนี้วันที่สิบหก มีนาคมกันนะคะหวยออกหกสองหกข้างล่างเจ็ดแปดนะคะอาจารย์ให้เด่นเด่นหกเด่นสองเนาะเลขที่ออกก็คือหกสองค่ะ จะเห็นไหม อ่ะหนาตั้งเหงยหน้าอ่านะคะประมาณนี้ใครมีก็งัดขึ้นมาดูว่าจริงไหมนะคะก็ เนาะ <laughs> ก็ไม่อยากคุยเยอะอ่านะนิดนึงนะคะก็เข้าเป็นอาจินนะคะประมาณนี้สามารถติดต่อขอเอ่อซื้อปฏิทินได้นะคะหรือจะติดต่อขอบูชาหินเพื่อเข้ากลุ่มของ วี พี รวมไปจนถึงเรื่องของการเรียนการทำบุญได้หมดเลยติดต่อที่เบอร์นี้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด นะคะหรือจะติดต่อเบอร์เดิมก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะคะพิมพ์เข้ามาว่าสั่งปฏิทินเดี๋ยวอาจารย์จะส่ง เลขที่บัญชีเข้าไปให้เนาะหรือ ท่านที่อยากจะทำบุญก็พิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญหรือจะเข้า วี พี ขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้นะคะก็ประมาณนี้เนาะโอเคค่ะ เเรามาดูผลงานกันดีกว่าว่าจริงจากที่อาจารย์พูดหรือไม่เรามาดูในงวดของงวดที่แล้วกัน งวดของงวดงวดที่แล้วนะคะงวดของวันที่สิบหกมีนาคมเนาะ เลขเข้าเต็มๆเลยค่ะสองหกนะคะตรงๆไม่ต้องกลับนั่นนะคะแล้วก็เจ็ดแปดนะคะสองตัวล่างนะคะประมาณนี้เนาะก็งวดนี้ก็จุกๆไปเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าจะไปถูกเจ็ดแปดมากกว่าสองหกเพราะว่าใจยัง ใจชอบหกแต่ว่า ไม่เคยชอบสองเออไปไปจับลูกบอลมานะคะที่วัดจันตะวันตกกันเนาะไปที่ไรก็ได้ทุกรอบนะคะก็ได้สองหกแต่เจ็ดแปดเนี่ยได้จากกุมาร ฤาษีเนนนี่นะคะแล้วไปตรงกับเลขที่เราต้องการด้วยก็จัดหนักไปนะคะก็เลยได้เยอะนิดนึงนะคะ อ่ะโอเคค่ะ แล้วก็ อ่าเลขเด่น โอเค เลขเลขเด็ดตาทิพย์นะคะเลขเด็ดตาทิพย์เนาะงวดนี้นะคะอาจารย์บอกแล้วค่ะว่าเด่นแปดเด่นหกเด่นสามนะคะอาจารย์ก็พูดว่าหกอะไร หก สองแบบนี้ค่ะหก สองนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ข้างล่างก็แปดอะไรแปด เจ็ด เจ็ด แปดงวดนี้ เข้าสามตัวบนเลยนะคะก็คือ หก สอง หกนะคะสองตัวล่างก็คือเจ็ด แปด แปด เจ็ดเนาะนะคะอาจารย์พูดเหรอพูดจริงค่ะนะคะไม่เชื่อลองไปดูได้เพราะอาจารย์จะให้เด่นอยู่สามตัวนะคะคุณก็เอาสามตัวเนี้ยไปจับคู่ข้างล่างเอานะคะประมาณนี้แล้วก็สามตัวล่างนะคะก็จะไปเข้าสาม สอง เก้านะคะแล้วก็เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด เก้า สี่นะคะประมาณนี้เนาะอ่ะนะคะอ่า ก็ค่อนข้างจะชัดเจนเนาะแล้ววันนี้ เลขเด็ดตาทิพย์ออกอะไรก็ตามคลิปไปนะคะประมาณนี้เนาะส่วนเลข สูตรหนึ่งนะคะในสูตรหนึ่งของอาจารย์ต่ายเนี่ยสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนเนาะนะคะ สูตรสูตรหนึ่งเนี่ยต่างกับสูตรสองอย่างไรนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะคะสูตรหนึ่งคือเบิ้ลหามไม่นับทำไมล่ะเอาไม่อยู่นะคะประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นสูตรสองล่ะไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะต้องเอาอยู่นะคะว่างั้นเลยเนาะงวดนี้ในสูตรหนึ่งไม่สามารถดูได้เพราะเนื่องจากว่าเป็นเลขหามดังนั้นดูไม่ได้ต้องไปดูที่สูตรสองนะคะอาจารย์ให้เด่นหกไปดูที่ล็อกหกนะคะหวยก็ออกหก สอง หกตรงๆอย่างนี้เลยจริงไหมจริงค่ะนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสูตรหนึ่งเอาไม่อยู่เพราะเป็นเบิ้ลหามเนอะก็จะเอาไม่อยู่แต่ถ้าเรารู้ว่าเลขเด่นของมันมาเป็นเลขสองคุณไปดูที่ล็อกสองเลขที่ออกก็คือสอง หก หกอย่างนี้ค่ะเนาะ อ่ะโอเค สูตรหนึ่งไม่เข้านะคะเพราะว่าเป็นเลขเบิ้ลหาม เรามาดูเบิ้ลเลขดับดีกว่าเออเลขดับเลขดับ เลขดับของงวดวันที่สิบหกมีนาคมนะคะอาจารย์ให้ให้ไปก็คือเลขนี้เนาะเรามาสแกนดูกันว่างวดนี้มีเจ็ดแปดหรือไม่ตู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  ตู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 นั่นสัญญาณบอกแล้วค่ะผ่านแสดงว่าเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วเอาอยู่ได้จริงจังนะคะประมาณนี้เนาะอ่ะเราแคปหน้าจอดูกันนะคะหนึ่งอ่าเห็นไหมนะคะก็บ่งบอกถึงเลขที่เลขดับล่างของเราเอาอยู่ค่ะนะคะแล้วก็เลขดับบนของเรานะคะ งวดของวันที่สิบหกมีนาคมเนาะนะคะข้างบนออกสองหกเรามาสแกนดูกันว่าสองหกมีไหมตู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  ตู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 นั่นบ่งบอกเลยค่ะว่าเลขดับบนของเรายังเอาอยู่เหมือนเดิมนะคะก็เลขไม่มาแสดงว่าเลขไม่หลุดแสดงว่าดับของเราดับจริงดับแข็งดับสายแข็งนะคะเราก็มาดูในงวดของวันที่หนึ่งเมษายนกัน นะคะ ในรอบของหนึ่งเมษาของเรานะคะ เลขที่ออกก็คือ เลขที่ให้ไม่ใช่เลขที่ออกเลขที่ให้ก็คือห้าหกหนึ่งสองแปดสี่ห้าห้าสามสี่สองหนึ่งหนึ่งสามสองหกสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสองเก้าแล้วก็ห้าสี่ค่ะนะอ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture โอเคค่ะนะคะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่ อยากจะเข้า วี ไอ พี กับเรานะคะก็แค่เพียง ทักไลน์มาที่เบอร์นี้นะคะ เบอร์โทรกับเบอร์ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด พิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรายละเอียดเข้าไปให้นะคะรายละเอียดของมันก็คือว่าซื้อหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีทำไมต้องเป็นพี่ไหมเศรษฐีล่ะคะอาจารย์เพราะว่าที่แนะนำตรงจุดเนี้ยเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีตัวเลขขึ้นนะคะสำหรับท่านที่เอาไปสวดมนต์น่ะมีหลายท่านเลยที่ส่องเลขแล้วเห็นเลขกันนะคะก็จะมีเลขขึ้นก็สามารถเอาเลขเนี่ยไปเสี่ยงโชคได้นะคะบางท่านก็จะเป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็หนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของจันต่ายเอ้ยห้างวด <laughs> ชูสามเคยตัวอ่ะห้างวดนะคะเอาเลขมหาอุดไปห้างวดนะคะได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะได้ทั้งได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรใช้ได้ตลอดชีพและทุกหวยค่ะนะคะก็จะประมาณนี้เนาะแต่ถ้าสามเส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ไทเกอร์ไอนะคะหรือหยกน้ำผึ้งที่มีปีเสี้ยตัวผู้ตัวเมียนะคะบ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความอุดมสมบูรณ์ความเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะแล้วก็เรื่องของเงินทองที่ไหลเวียนนะคะประมาณนั้นนะคะหรือจะเป็นหินถูกหวยที่แถมเอ่อเม็ดหินไพไลท์ลงไปให้นะคะซึ่งเม็ดตัวนี้มีความสำคัญก็คือมันเป็นเรื่องของการดูดซับดูดโชคลาภนั่นเองถูกหวยนะคะแล้วดูดเงินมาจ้วบจ้วบจ้วบเลยนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็อาจจะเป็นพี่ปีเสียเปลี่ยนสีนะคะเวลามีโชคขึ้นมามันจะเปลี่ยนสีเป็นสีสีแดงหรือสีชมพูเข้มนั่นเองนะคะหนึ่งเส้นเอ่อสามเส้นนะคะจะได้ วี พี ของจันตายสิบห้างวดนะคะแล้วก็จะมี เอ่อ สิบห้างวดเนาะแล้วก็จะมีเดี๋ยวก่อนติ้งตอง <laughs> ได้ส่วนหนึ่งได้ส่วนสองได้ส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะประมาณนี้ท่านใดอยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะคะแล้วก็รอบงวดหน้านะคะจะแจ้งข่าวดีนิดนึงค่ะก็จะมีสมาชิกเข้ามา ขอมาแจมด้วยนะคะก็คือว่าจะมีสมาชิกเข้ามาขอแจมมาเหมือนกับ เสนอผลงานนะคะประมาณนี้ก็เริ่มมีเข้ามาเราก็จะเห็นหน้าปกของเรามีหลายเจ้าเข้ามานะคะท่านใดสนใจเจ้านี้ก็ เข้ามาได้อิน ทักเข้ามาหาอาจารย์ได้ได้ว่าเอออยากได้คนนั้นอยากได้คนนี้นะคะแล้วก็ร่วมสมนาคุณกับคนที่เขามาให้ความรู้แล้วกันนะคะประมาณนั้นโอเคค่ะวันนี้อาจารย์ต่ายอาจจะใช้เวลาเยอะละอาจจะต้องบายบายนะคะสำหรับสมาชิกในวันนี้เนาะ ก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย